น้องบอกแบบนี้สู้ตายเลยทั้งวันมาเหอะนะ จากร้อยตัวก็ร้อยตัวก็เป็นห้าร้อยตัวเป็นพันตัวได้สบายเลยครับนะ อย่างที่พี่ว่าเนาะมันตัวเล็กกระทัดรัดการทำงานง่าย สมมุติว่างานพี่ไม่เสร็จใช่ไหมวันนี้ขอหยิบไปที่บ้านหน่อย ขึ้นไปชั้นสองหน่อยของมันเยอะขี้เกียจยกลงมาได้หมดเลยครับเนี่ยความสะดวก แล้วมันทนนี่ทนสุดยอด เพราะมันเป็นของอิตาลีแท้ๆอะไรทุกชิ้นอิตาลีร้อยเปอร์เซ็นต์ ระบบหม้อต้มนี่ต้องบอก ถ้าเราเห็นนะ ตอนนี้มันช้อปปิ้งออนไลน์เยอะพี่พิมพ์เข้าไป สยองไม่ใช่ไปว่าเขานะ เตารีดจีนทั้งนั้น มันใช้ไม่ทนอ่ะ ใช้แล้วปัญหาเยอะมาก แต่ใครจะไปรู้อ่ะ ใช่ไหม คนคนคนขายกับคนซื้อคน
ใช่คนคนขายก็อยากขายซื้อไม่รู้หรอกหนูก็ใครขาย
คนคนซื้อเขาไม่รู้หรอก ใช่นั่นแหละ
หนูก็เอาละ
มันต้องอาศัยความจริงใจอ่ะนะแต่ของเรานี่ดีอย่างเราทำทำทำแบบว่า
ใช่
ลงแบบโฆษณา YouTube อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออหนูดูในนั้นแหละพวกนี้หนูเปิดไปหา
ใช่ถูกต้อง แล้วเวลาเราลงโปรไฟล์ลงอะไรนี้เราเขียนชัดเจนเลยอะไรอิตาลีร้อยเปอร์เซ็นต์ราคาเท่าไหร่เราไม่มีหลบใครอ่ะนะ
อ่าใช่หนูเขียนอยู่ อ่า
แต่ว่าพี่ใช้ไปเหอะตลอดชีพเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย นี่ขนาดแว็บเดียวนะ เดี๋ยวถ้าทำใช้ไปสัก สามวันห้าวันอาทิตย์หนึ่งปื๊ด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 เลยทีนี้อ่ะ
แขนยังรีดไงอ้วน
นะไม่สนใจใครแล้วนะอ่ะ
แขนไม่รีดเหรอ
อ่ะ
รีดแขนได้ดิ
สวยแล้วพี่แล้วทีนี้อย่างที่พี่ว่าโหไปจ้างเขารีดนี่
ไม่นะหนูธรรมดาเขารีด
ลายไหนลายนั้น
เขารีดไม่เรียบร้อยมาไงใช่
มัน มันไม่เหมือนกันเราทำเองอะนะมันคาใจจริงๆเนี่ยผมถึงบอกทุกอย่างมันต้องลงมือทำเอง
หนูจ้างเขาแล้วลูกค้าก็บ่นไงแล้วก็
อ่า เออแล้วบางที
หนูหนูไม่ได้จ้างเขาถูกนะหนูก็ตั้งราคาให้เลยอย่างเงี้ยสามบาทหนูให้ไปรีดมา
เออ เออ นั่นน่ะ
ก็ไม่สวย
อ่า
บางทีเขาจะซ้อนกันแล้วก็รีดทีเดียวข้างบนน่ะ
อ่า นั่นน่ะดิเขาจะปั๊บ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 เดียวเออใช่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 
อย่างเสื้อคอกลมเนี้ยเขาจะซ้อนกันสิบตัว แล้วเขาจะตกทีเดียว
เออใช่เปิบเปิบเปิบไล่แบบเนี้ยเนี่ยอ้วนเนี่ยอ่าอ้วนเดี๋ยวเดือนหนึ่งคืนทุนให้เจ๊เดี๋ยวเฮียพาไปเลี้ยงอ่ะ
นั่นแหละ นี่
อ่าจะไปที่ไหนดีสาวๆเยอะบอก
เฮ้ย เอาเบอร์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 ไว้ล่วงหน้านะ
<laughs> เนี่ยมันต้องเจอกันอย่างเงี้ยเนาะ พอมันเจอแบบว่าพี่ ผมว่าจริงๆนะเราซื้อของถูกของแพงมันตามมันตามอะไรนะเออมันตามราคาของเครื่องเนี่ยนะแต่ขอให้มันดีจริงขอให้มันทนจริงแค่นั้นแหละ
อันนั้นน่ะหนูซื้อมานานมากแล้ววันนั้นมันพังหนูไปซ่อมตั้งสามพันกว่าบาทนะ
อ่า โอ้ยตาย
จริงกับหน้าหมู่บ้านหนูเนี่ยหนูจะหนูจะเป็นลมกูไปซื้อตัวใหม่ไม่ดีกว่าเหรอวะพ้อซ่อมแล้วก็ตีราคามาหนูตกกระจาย
เหรอ นั่นแหละผมถึงบอกไง โอ ไม่ต้องไม่ต้อง ตายตายตายถ้าผมซ่อมให้พี่ไม่ถึงหรอก
จริงๆ เขาซ่อมไอ้จอยสามพันกว่านะที่ไปซ่อมมาวันนั้นอ่ะ
แต่ก็อย่าไปว่าเขาเลยทางใครทางมันเนาะ
เออหนูก็บอกถ้าหนูมาซ่อมอีกหนูไม่เอาแล้วหหนูจะไปซื้อใหม่ดีกว่าแต่มันก็หลายปีแล้วนะอันนั้นอ่ะ
แต่ยังว่า เออ อ่าก็โอเคใช้คุ้มละอ่ะ
มันก็คุ้มแล้วหล่นบ้างอะไรบ้าง
อ่า แต่เนี่ยลูกค้าผมอะทุกรายเนี่ยเวลาถอดใจคือรอบสุดท้ายเสียหนัก
ใช่
จ่ายหนักแล้วก็หยุดเลย วันวันก่อนผมไปส่งแถวรังสิตอะ แถวลำลูกกานะนั่นก็เหมือนกันใช้ตัวหลายหมื่น
อ่า
ซ่อมทีสี่ห้าพันหกเจ็ดพันแล้วเอามาใช้เดือนกว่าสองเดือนไม่ถึงพังอ่ะจนต้องถอดใจอ่ะนะ
อ่า ทิ้งมากเลย
อ่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละครับไม่เป็นไรเครื่องมือทำมาหากินถ้ามันได้ทุนได้อะไรแล้วอย่าอะไรอาวรณ์มัน
ไม่หนู หนูว่าหนูว่าไม่ซีเรียสอะเฮียจะถูกแพงอะนะแต่ขอให้มันดีแล้วก็หนูสงสารคนรีดด้วยไง
ครับ ใช่ ใช่ใช่ใช่
แล้วหนูไปยืนรีดเองหนูยังเมื่อยเมื่อยไม่ว่าตอนเนี้ย
ใช่ใช่ใช่
คือมันเรียกยากแล้วมันก็ดัง
โอ้ยอย่างเงี้ยลูกน้องเจ๊จะรักเจ๊มากเลยไม่ไม่ไปไหนละ
มันจะหนีกันหมดแล้ว
วันวันอาทิตย์ก็ไม่ไปเที่ยวด้วย
รักมากเลยตอนเนี้ย
ฮะ
รักมากเลยเนี่ยมัน มันจะหนีกันหมดแล้ว
<laughs>
ไม่แค่ได้เตารีดใหม่พวกหนูดีใจทั้งวันเลย
โอ้ยโควงโควิดนี่จริงๆเลยอ่ะ